เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาแล้วไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน
ก็บ้านคุณเบลเอ้ย
คุณผู้หญิงมันเยอะดิคะ
ท่านอะไรใช่ไหมครับ เจ๊ก็ตัวเปิ้ลนี่นะ
ตอยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไงคนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลยนี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมดไป
ยิง
ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ โอ้โห นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ยคราบดำเว้ยนางน้อยนางน้อยมานี่เดี๋ยวนี้เร็วๆค่ะคุณผู้หญิงนี่โอ้แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย ป้าน้อยทำแล้วนะคะ
อัน คุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นน่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิเช็ดเห็นไหมว่าคราบดำเนี่ยเช็ดเช็ดทำไม
ที่ไป
นี่ยังจะมามองหน้าอีกถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะห้ามหยุดเข้าใจไหมเช็ดไปสิ อย่ามาสำออยนะเช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
กาละครั้งหนึ่ง พูดเป็นงั้นเองนั่น พูดเอะพี่ปีนี้นี่เสียง ฉัน ผมไม่มี การ ตีที่ มือเผลอเจอกัน
น้อย
นอน นอน
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นะครับพี่
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้นะเว้ย
ทำไม ไม่ต้องส่ง กลับออกมา นี่ ส่งความคิดถึง
ฮันแน่อยากฮู้แล้วว่าทุกไปเฮ็ดหยังกดไว้เลย subscribe ไหลลุดๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสาวมีแฮงสิมีหยังให้เจ้าเบิ่งรับรองไม่ได้ผิดหวังดอกแม่นบ่
ไม่ใช่
ไอ้เสือ
ไม่ใช่
แมนเว้าอีกกระถึกอีก บอกให้เลยถ้าอยาก หยัง
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กดซับคา ซับคิง
ฟังกะเคง
ซับตะไคร้
สังนอ
เออถึงแล้ว มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิ้งมีตาให้เบิ้งมองไหลเรื่อยๆนี่ไหลไปพูดแล้วนี่ พวกกับขี่ดิ
เออตามนั้นละ
เออ
เดี๋ยวเอาหลายเทื่อ
ใจเอาหลายเทื่อ
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิ้งกับเบิ้ง
กูต้อง อย่าให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องว่ามันเทื่อเดียว
เออไปบอกหลายเทื่อเจ้าต้องเบิ้งนี่
พอแล้ว